ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจกับกรณีของน้องไนซ์วัย แปด ขวบ ซึ่งอ้างตนเป็นร่างอวตารขององค์เพชรภัทรนาคานาคราช มีความสามารถในการเชื่อมจิต หยั่งรู้อดีตและอนาคต ยิ่งกว่านั้นพ่อแม่ของน้องไนซ์ยังบอกว่าลูกชายเป็นเด็กมีพลังพิเศษ เป็นบุตรพระพุทธเจ้า มีปาฏิหาริย์ พญานาค เจ้าแม่กวนอิม เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ให้กับผู้ได้รับฟังเรื่องราวต่างๆของน้องไนซ์ จนมีผู้ศรัทธาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ มีผู้ติดตามในโลกออนไลน์นับหมื่นคนแต่หากย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นของน้องไนซ์จนกลายเป็นกระแสโด่งดังเกิดจากคลิปวิดีโอ กิจกรรมเชื่อมจิตอันแสนแปลก ที่มีผู้ใหญ่จำนวนมากก้มกราบเด็กวัยแค่ แปด ขวบ และเหตุการณ์ที่น้องไนซ์ยกแก้วน้ำราดลงบนศีรษะของหนึ่งในผู้เข้าร่วมกิจกรรม จนกลายเป็นไวรัล ภายหลังแม่น้องไนซ์ออกมาชี้แจงว่าเกิดจากการเชื่อมจิตของน้องไนซ์กับผู้เข้าร่วมคนดังกล่าว ที่รู้สึกไม่สบายใจ และนึกอยากให้น้องรดน้ำให้ แต่น้องไนซ์กลับรับรู้จิตของบุคคลนั้นได้โดยที่เขาไม่ต้องบอกกล่าว จึงเอาน้ำราดลงบนหัวของอีกฝ่าย ทำให้เจ้าตัวรู้สึกยินดีมาก ทำให้ผู้เข้าร่วมรายอื่น สนใจอยากให้น้องรดน้ำให้ด้วยเช่นกัน จากนั้นชื่อเสียงของน้องไนซ์กลายเป็นที่กล่าวถึงอย่างมากในสังคม แน่นอนเมื่อข่าวของน้องไนซ์ถูกแพร่ออกไป ก็ย่อมมีคนไม่เห็นด้วย โดยเฉพาะการที่น้องไนซ์ให้สัมภาษณ์ว่า พระพุทธเจ้าสอนธรรมะ มีการเชื่อมจิต เป็นการสอนในสมาธิ เพราะยุคนั้นไม่มีไมโครโฟน คนมาฟังเป็นร้อยเป็นพัน ถ้าไม่สอนในจิตจะได้ยินได้ยังไง เมื่อได้ยินคำพูดดังกล่าว หลายคนที่ศึกษาธรรมะต่างออกมาโต้แย้งพฤติกรรมเชื่อมจิตของน้องไนซ์ว่า เป็นการหลอกลวง ไม่มีการเชื่อมจิตใดๆ จนเกิดกระแสแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มที่เห็นด้วยกับกลุ่มที่ต่อต้าน จนเกิดข้อถกเถียงขึ้นในสังคมว่า แท้จริงแล้วการเชื่อมจิตมีจริงหรือไม่ นำไปสู่การร้องเรียนให้สำนักพระพุทธศาสนาเข้ามาตรวจสอบ และแจ้งความดำเนินคดีกับพ่อแม่ของน้องไนซ์ตัวน้องไนซ์และกลุ่มลัทธิเชื่อมจิต เพราะเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมากลุ่มเห็นต่างรวมตัวเข้าแจ้งความต่อกองปราบ เพื่อดำเนินคดีกับน้องไนซ์กับพวก เก้า คน ในข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์ นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน หรือปลอม หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ ซึ่งครั้งนั้นมีบุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นแกนนำในการแจ้งความประกอบด้วย ทนายอนันตชัย ชัยเดช ประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม แพรรี่ไพวัน แทนคุณจิตอิสระ ต้นอ้อมูลนิธิเป็นหนึ่ง
ก็มีการโปรโมท สร้างเรื่องว่าเด็กคนนี้ เป็น พญานาคคือเพชรนาคานาคาราชลงมาจุติลงมาเกิด แล้วท่านดูรูปสิ ข้างหลังนี่เป็นรูปพญานาคเจ็ดเสียงข้างหน้าเนี่ยเป็นรูปเด็กนั่งคือน้องไนท์นั่งท่านคิดอะไรรู้ไหมครับ คิดออกว่าเหมือนใครเหมือนใครรู้ไหม เหมือนพระพุทธเจ้า ปาง ปางนาคปกเหมือนเดะเลย ทำไปได้ยังไงวะงงเหมือนกันนะ
และไม่เพียงเท่านั้นต่อมาวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานายอนันตชัยเดินทางเข้ายื่นหนังสือร้องเรียนลัทธิเชื่อมจิตต่อนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หลังพบว่าพ่อแม่ของน้องไนซ์อาจเข้าข่ายความผิดพรบคุ้มครองเด็กพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มาตรา ยี่สิบเจ็ด ห้ามนำเด็กมาโฆษณาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์เพราะเด็กเสี่ยงทำผิดฐานฉ้อโกงประชาชนและพรบคอมพิวเตอร์รวมถึงพรบการเรี่ยไรมีการจัดอบรมกว่า สิบ ครั้งและนำเงินไปตั้งสถานปฏิบัติธรรมและมีการด่าทอคนอื่นซึ่งอาจเข้าข่ายหมิ่นประมาทด้วยหลังจากการเข้ายื่นหนังสือทนายอนันตชัยยังตำหนิผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกรณีการตอบคำถามรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีว่าการเชื่อมจิตมีจริงหรือไม่เนื่องจากเป็นการตอบคำถามแบบไม่มีภูมิยืดเยื้อและเลี่ยงบาลีทำให้ประชาชนงงและการที่อ้างว่าสำนักพุทธไม่มีอำนาจหน้าที่นั้นตอบแบบนี้ไม่ได้เพราะสำนักพุทธคือหนึ่งในส่วนงานของรัฐซึ่งต้องมาตรวจสอบกรณีดังกล่าว
ท่านรัฐมนตรีถามว่า ตกลงเชื่อมจิตมีหรือไม่ ถามถึงสี่ครั้งนะ แทนที่จะตอบว่าไม่มี ไม่มีเพราะอะไรไม่มีเพราะไม่มีบัญญัติอยู่ในพระไตรปิฎกมันก็จบ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีในพระไตรปิฎก แล้วไปยกใครมาอีกครับไปยก นิกายมหายานทิเบต ไปพูดทำไมครับถ้าหากว่ามีผอ.อย่างเงี้ยมาดูแลสำนักพุทธเจ๊ง ผมฟังแล้วก็ขัดหู
ขณะเดียวกันกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้ยื่นศาลเด็กและเยาวชนเพื่อขอให้ศาลตรวจสอบในสองประเด็นคือยุติการนำน้องไนซ์ไปทำประโยชน์และหารือร่วมกับครอบครัวน้องไนซ์เพื่ออบรมสั่งสอนเลี้ยงดูภายใต้พรบคุ้มครองเด็กโดยศาลได้นัดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้
เอ่อเราขอศาลสองประเด็นก็คือให้ยุติในการเอาน้องไนซ์เนี่ยใครก็ตามที่เอาน้องไนซ์ไปทำประโยชน์เนี่ยอันนี้ต้องยุตินะครับอันที่เราขอศาลนี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือเราขอหารือร่วมกันกับครอบครัวของน้องไนซ์เพื่อจะ ต้องอบรมสั่งสอนหรือการเลี้ยงดูเนี่ยอยู่ภายใต้พรบเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนี่เป็นสองประเด็นหลักที่ในกระทรวงพม.ขอศาลไปนะครับ
ตอนนี้น้องไนซ์และครอบครัวดูเหมือนกำลังถูกโจมตีอย่างหนักมีการแจ้งความดำเนินคดีอีกทั้งขอให้หลายหน่วยงานตรวจสอบซึ่งโทษหนักผู้ปกครองอาจถึงขั้นต้องเข้าคุกยิ่งกว่านั้นทางฝั่งต่อต้านยังมีท่าทีหนักแน่นว่าจะดำเนินการเอาผิดให้ถึงที่สุดซึ่งต้องจับตาดูว่าบทสรุปของลัทธิเชื่อมจิตนี้จะจบลงอย่างไรและมีใครต้องถูกดำเนินคดีหรือไม่